สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมารับ airdrop นะครับผม กาอะไรกาเล็กกาเล็กซี่อะไร กาเล็กซี่อะไรสักอย่างครับ โอเคครับผม ด้านบนนะครับผม คลิกนะครับ แล้วก็กด Copy ครับ เปิด Trust Wallet มานะครับ ไปที่ DApp อ่า search นะครับผม กดค้างกดวาง แล้วก็กดการถูกนะครับ รูป Ethereum นะครับผม เปลี่ยนเป็น Smart Chain กด airdrop นะครับ Join airdrop นะครับ Claim airdrop กด Approve ครับ ไป บี เอส ซี Scan Back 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 กด Copy ครับ กดปิดครับ มาที่ Wallet สองขีดด้านบนครับ กดค้าง กด Add Custom Token Network เป็น Smart Chain กด Paste กด Done ครับ ได้มาแล้วครับผม ที่เว็บไซต์นะครับ กด บี เอส ซี Scan มีผู้ถือครองเหรียญนะครับ หมื่นสอง Account นะครับ ก็มีคนมารับ AirDrop เรื่อยๆนะครับผม มีคนซื้อด้วยครับ สวอปมานะครับผม สี่พัน ล้าน เหรียญนี้ครับ เกิดขึ้นประมาณ สาม เดือนกว่าๆนะครับ PancakeSwap นะครับ เหลืออีกหนึ่งวันนะครับ ก็มีขึ้นในแพนเค้ก โอเคครับผม คลิปนี้ก็ลาผู้ชมไปแล้วครับผม ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ